ไมล์น้อยสวยเดิมนะครับ คันนี้ Altis นะครับ ทะเบียน หกศูนย์ศูนย์เจ็ด เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะเฉลี่ยใช้งานต่อวัน วันละ สี่สิบ กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ผมเช็คให้ละเอียด เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับน็อตซอกน็อตแก้มเบ้าโช้ค หัวน็อตฝากระโปรงหน้าน็อตแก้มนะครับ แม้กระทั่งคานหน้าแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์อันนี้สตาร์ทอยู่นะ เสียงเครื่องไม่ดังไปไม่เบาไป คลิปนี้ผมรีวิวให้ละเอียด เหมือนมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านสวยๆ เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะ ไมล์แท้ไมล์เดิม รถหน่วยงานประวัติศูนย์ ผมเช็คให้ดูละเอียดนะครับ แบบนี้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ทำสปารถให้แล้วสวยแล้วนะคันนี้ซื้อได้แน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ สนใจคันนี้ดูให้จบไม่อยากให้พลาดกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis มือสองทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็กเพชรยนต์นะครับ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสองนะครับ เสรีไทย เก้าสิบห้า มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สาขาสองมี Altis อีกหนึ่งคันนะครับ ที่ไมล์ต่ำแสนนะ คันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ได้ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะ ใครกำลังมองหา Altis รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เฉลี่ยใช้งานต่อวันไม่เยอะเลยนะครับ วันหนึ่งประมาณสัก สี่สิบ กว่ากิโลนะครับ สบายๆ ชิลๆนะครับ เหมือนเราขับไปรับส่งลูกขับไปทำงาน เครื่องไม่ช้ำนะครับ ไมล์ไม่ได้น้อยไป ไม่ได้เยอะไป รถ ห้า ปีวิ่งแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นี่ใช้งานปกตินะครับ ชิลๆ สบายๆ นะครับ และที่สำคัญที่เคยแจ้งไปนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ข้อดีของเขานะครับ ไม่เคยพลาดการเช็คระยะนะครับ ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลต้องเข้าศูนย์บริการโตโยต้านะครับ ประกันชั้นหนึ่งต้องทำกับศูนย์นะครับทำกับประกันชั้นหนึ่งแล้วก็ต้องซ่อมศูนย์นะครับ ประวัติจะโชว์ครบหมดนะครับ รถทุกคันของเพชรยนต์นะครับ คัดมาแล้วเกรด A นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ ที่สาขาสองมีอัลติสหลายคันแต่คันเนี้ยไมล์น้อยสุด เก้าหมื่นหนึ่งพัน สนใจนะครับ ทักหาผมนะครับ แอดไลน์หรือเบอร์ก็ได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวส่งรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับ อัตราดอกเบี้ยให้ดูเพิ่มเติม ดอกเบี้ยตอนนี้นะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สี่ ปี ถ้าอยากผ่อนยาวๆนะครับ ดอกเบี้ยมี เจ็ด ปีนะครับ สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ ฟรีดาวน์ครับ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แบบฟรีดาวน์ ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะครับ กระจังหน้าแบบนี้นะครับ เป็นตัวโฉม Minor Change นะครับ แบบสปอร์ตนะ โฉม โฉม Minor Change แบบนี้ โคมไฟเป็น multi reflector นะครับ โคมไฟใสๆใหม่ๆเงาๆ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีไฟ Daylight เป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G นะ โฉมแรกของ Altis เลย ที่มีไฟ Daylight นะครับ ด้านล่างนะกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตรงนี้มีพลาสติกคาดดำนะครับ สามารถติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะครับ สนใจเดี๋ยวผมมีบริการติดตั้งให้นะฮะ ทะเบียนนะครับหกศูนย์ศูนย์เจ็ดนะทะเบียนจำง่ายๆแบบนี้นะครับสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆคมๆแบบนี้นะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้แน่นอนครับซื้อรถมือสองทั้งทีนึกถึงเพชรยนต์นะครับคัดรถมือสองคุณภาพเกรด A นะครับเปิดทำการมากว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับสบายใจได้ไว้ใจได้และถ้าอยากได้ Altis สักคันนะครับนึกถึงเป็กเพชรยนต์เท่านั้นนะครับรีวิว Altis ให้พี่รับชมแบบนี้ทุกวันอ่ะมาปีกว่าๆแล้วนะครับรีวิวไปแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยคันขายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยคันนะเฉพาะ Altis ผมคนเดียวนะครับสนใจทักไลน์มาได้นะครับผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นสบายใจกว่านะครับอย่างคันนี้กระจกก็เป็นของเดิมแท้โตโยต้านะครับข้อดีนะครับเคยพูดไปหลายหลายคลิปแล้วนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าของปีสิบแปดจะดีกว่าเพราะว่ามันได้เป็น acoustic glass นะครับกันลมเก็บเสียงภายในได้ดีกว่านะครับ กันเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีกว่าด้วยนะสนใจก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับโป่งซุ้มล้อนะครับโป่งซุ้มล้อสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับตัวล้อได้ล้อแม็กสิบหกนิ้วนะครับคันนี้แม็กสิบหกนิ้วนำเงาปัดโครเมียมมีดิสเบรกให้ทั้งสี่ล้อ ปียางนะครับคันนี้ได้ยางปีสิบเก้า ใครสนใจจริงๆคันนี้นะ ทักมาหาผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ยางใหม่ขออภัยเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะที่แบบเขา turn จากรถป้ายแดงนะครับปีประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้คันนี้นะเป็นขั้นต่ำคือยี่คือยี่สิบสองดีกว่านะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะเพราะยางเดิมมันประมาณปีสิบเก้าแต่จริงๆดอกยางมันยังใช้ได้อยู่นะ มันยังมันยังมันยังใช้ได้อยู่แต่ผมเปลี่ยนให้ดีกว่านะครับซื้อรถกับผมนะครับเจอยางปีสิบ สิบเก้า สิบแปดเนี่ย ผมจัดการเปลี่ยนให้หมดนะฮะสนใจก็ทักไลน์มาได้ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ กระจกพับข้างนะครับคันนี้ได้กระจกพับข้างแบบออโต้นะครับล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถกางออกเองนะครับสันเหลี่ยมคมของตัวประตูนะครับสวยๆเลยคันนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ใครที่ดูคลิปรวมไปนะเจอคันนี้นะครับวันนี้มารีวิวเดี่ยวๆให้แล้วต้องแอบกระซิบบอกนะครับมีพี่คนนึงนะครับทักไลน์มาอยากดูรีวิวเดี่ยวๆแบบละเอียดของคันนี้ผมจัดให้นะครับนี่โป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทนะครับ ตัวล้อหลังนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับดำเงาปัดโครเมียมเป็น Altis นะครับโฉม minor change นะครับที่ประหยัดน้ำมันประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังท้ายหล่อๆแบบนี้นะครับไฟจะเป็น light guiding นะเดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถให้ดูจะเห็นนะครับเป็น แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้โครเมียมปัดยาวตั้งแต่ซ้ายไปขวาทะเบียนก็จำง่ายๆนะครับหกศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ขับไปไหนจอดไหนเนี่ยจำได้แน่นอนนะทะเบียนจำง่ายๆแบบนี้นะได้ไฟท้าย light guiding นะครับโคมไฟใสๆใหม่ๆไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับโครเมียมนะครับต่างๆอยู่ครบๆนะครับสัญลักษณ์โลโก้ต่างๆท้ายเปิดเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับอ่าท้ายนะเปิดได้สามที่นะครับก็คือด้านท้ายแบบนี้นะท้ายไฟฟ้าแบบนี้แล้วก็ที่กุญแจรถนะครับมีปุ่มเปิดท้ายได้แล้วก็ที่ ตัวดึงนะครับสำหรับด้านหน้าคนขับนะครับก็สามารถมีเปิดท้ายได้สามที่เลยนะเดี๋ยวไปดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของท้ายรถกันหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับซีลซิลิโคนต่างๆสปอตเมนอาร์คนะครับหัวน็อตต่างๆน็อตไฟนะครับไฟแท้เดิมนะยี่ห้อนี้นะครับของเดิมของแท้แน่นอนนะครับซีลซิลิโคนนะครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆคันนี้ผมเช็คไปแล้วจากคลิปรวมนะครับต้องบอกเลยว่าซื้อได้นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับนี่นะครับไฟท้ายแท้เดิมนะเดี๋ยวผมตรวจรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับโดย Apple Auction นะครับผมตรวจให้พี่ๆอยู่แล้วนะครับผมมีใบ cer นะตรวจรถเป็นนะครับตรวจรถได้นะครับแล้วก็ มี Apple Auction มาตรวจให้พี่อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะอย่างคันนี้นี่หัวน็อตนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขเลยนะครับสวยเดิมกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับคันนี้ทุกบานเดินเช็คให้แล้วครับซีลซิลิโคนข้างต่างๆนะสปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับเรียงตัวครบๆสีด้านๆแบบนี้ไม่มีพ่นทับ ไฟท้ายยี่ห้อแท้เดิมนะของไทยโคอิโตะเดิมๆจากโรงงานคานหลังกันบ้างนะครับสีแบบนี้นะครับไม่เคยพ่นทับไม่เคยทำใหม่ไม่เคยแกะไม่เคยแงะไม่เคยโดนกระแทกหลังแรงๆมาอย่างแน่นอนนะคันนี้นี่ตาปั๊มสามหนึ่งศูนย์ต่างๆนะครับสปอตเมนอาร์คนะครับไฟท้ายแท้เดิมแบบนี้ซื้อได้นะครับซื้อได้แน่นอนคันนี้นะครับ มาพรมสักหลาดสะอาดๆเลยนะ นี่ครับด้านหลังนะครับมียางสำรองนะครับอุปกรณ์เครื่องมือนะครับแล้วก็สีตรงนี้เป็นด้านๆนะโครงสร้างหลักด้านหลังสีด้านๆแบบนี้ไม่มีพ่นทับถ้าเปิดมาเจอพ่นทับนะไม่ต้องซื้อนะครับแบบนั้นมันน่าจะโดนมานะแบบนี้นะมีซีลทางมะพร้าวนะสปอตเมนอาร์คคมๆชัดๆนะให้ดูตรงนี้นะครับนี่ไม่มีชนหนักไม่มีออกใหม่ไม่มีทำใหม่นะสำหรับทางด้านหลังนะครับ เดิมๆนะใครกำลังมองหานะครับรถมือสองสภาพดีนะครับอัลติสมือสองคันนี้นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะเฉลี่ยใช้งานต่อวัน สี่สิบ กว่ากิโลนะครับใช้งานไม่เยอะนะครับสบายๆนะสี่สิบ กว่ากิโลเครื่องไม่ช้ำข้อดีเป็นรถหน่วยงานปลอดศูนย์นะครับเข้าศูนย์ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ขออภัยฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับมาเรามาดู body ฝั่งด้านข้างคนขับกันนะครับกันชนหลังแนบชิดสนิทนะครับนี่แนบชิดสนิทกันนะครับสันเหลี่ยมคมต่างๆนะฮะอยู่ครบๆนะครับ ตัวล้อนะครับสวยๆแบบนี้นะโครเมียมนะครับปัดดำเงานะประตูนะครับสันเหลี่ยมคมด้านบนและด้านล่างนะครับไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอนนะครับสนใจทักไลน์หาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับซื้อรุ่นอื่น ทักหาเซลล์คนอื่นได้เลยซื้ออัลติส ทักหาผมเท่านั้นนะครับชำนาญการเฉพาะรุ่นนะครับรีวิวให้พี่รับชมแบบนี้มาปีกว่าๆแล้วนะสนใจก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับที่ประตูนะครับประตูเปิดตรงนี้มีเป็นแบบ Smart Entry นะครับเป็นเซ็นเซอร์ นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะแบบเซ็นเซอร์นะครับด้านในนะครับนี่เป็นสีเบจนะครับตัดกับสีดำนะสีเบจตัดดำนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้พี่รับชมเลยดีกว่ามา ภายในนี่ นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับแบตเนี่ยใช้งานได้อีกยาวนานแน่นอนนะครับเลขไมล์เก้าหมื่นหนึ่งนะครับไมล์เก้าหมื่นหนึ่งวิ่งวันละสี่สิบกว่ากิโลนะครับได้ push start นะครับกระจกพับข้างปรับเองหรือปรับหรือว่ากดเป็น auto ก็ได้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับแอร์กลมๆใช้งานง่ายๆปิดง่ายๆนะครับรถสามัญประจำบ้านนะครับมีไว้สักคันหนึ่งนะครับสบายใจนะรถน้ำมันที่อึดๆถึกๆทนๆนะครับ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับประหยัดน้ำมัน สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรตรงนี้มีลำโพง tweeter ให้ลำโพงล่างมีให้ที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำกระจกข้างนะครับเป็น auto นะครับมีกันหนีบด้วยนะมี safety เป็นกันหนีบแบบนี้นะครับหนีบมาปุ๊บมันก็จะหยุดนะมีกันหนีบให้ภายในสะอาดสะอ้านเราเก็บงานทำสปารถให้แล้วเพชรยนต์ไม่ได้ขายรถเดิมๆนะเอาเข้ามาล้างใช้ไม่ใช่นะเราปรับสภาพเก็บงานทำสปารถเห็นไหมครับเบาะเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับหนุนแน่นให้นะครับหนุนแน่นให้นะไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยขาดเลยนะครับภายในสะอาดสะอ้านสีเบจตัดดำแบบนี้นะครับมั่นใจคันนี้แป๊บเดียวออกนะครับเพราะไมล์แค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับใครกำลังมองหาอัลติสไมล์ต่ำแสนนะคันนี้นะครับเหลืออีกน่าจะคันสองคันนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ไมล์น้อยนะครับไมล์แค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์แบบนี้ นะครับเพลงดังแอร์เย็นนะครับนี่มีที่ต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะอัลติสนะครับสบายใจได้แอร์เย็นอยู่แล้วนะแอร์เย็นถึงข้างหลังได้แน่นอนนะครับแอร์กลมๆนะใช้งานง่ายๆทนๆนะครับ power outlet มีให้ระบบการลื่นไถลมีให้นะครับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะ change แบบ Tiptronic ได้ feel manual นะครับ change ได้แบบนี้เลยนะครับกุญแจนี่ Smart Entry นะที่บอกไปนะกุญแจแบบ Smart Entry มีเซ็นเซอร์นะครับเปิดท้ายได้ฝั่งนี้ด้วยนะครับที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับตรงนี้ยังไม่แกะพลาสติกเลยนะครับด้านหน้านะครับคอนโซลหน้าเป็นวัสดุบุนุ่มนะทั้งสีเบจแล้วก็สีดำด้านบนนะครับด้านบนตรงนี้ยังไม่แกะพลาสติกเลยนะครับ แอร์แบ็กนะครับความปลอดภัยมีให้นะครับเจ็ดใบเลยนะครับก็คือคู่หน้านะครับแล้วก็ที่นี่นะครับเสา A นะครับแล้วก็ที่ขาคนขับนะครับด้านในก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับใครกำลังมองหาอัลติสสักคันนะครับผมแนะนำคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์นะครับเลขไมล์นะครับไม่เยอะนะไมล์แค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน สนใจรีบทักหาผมนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับภายในก็นี่ครับเป็นสีเบจนะสะอาดสะอ้านเบาะแน่นๆสะอาดสะอ้านนะครับแบบนี้นะครับพร้อมใช้แล้วนะครับคันนี้ รองรับ ISOFIX คาร์ซีทเด็กอ่ะเดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างในให้พี่ๆชมกันนะครับเข้าไปนั่งข้างในนะมองไปข้างหน้านะสีเบจตัดดำนะครับดูเท่ๆดูสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับเพดานนะสะอาดสะอ้านนะครับนั่งใบหัวไม่ติดนะเข่าด้านหน้าตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับนั่งสบายๆยืดขาได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้อีกสองจุดนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้ด้านหลังครับรองรับ ISOFIX มี belt ให้สามอันนี่มีนี่ครับแอร์แบ็กให้อีกเป็น ด้านข้างนะครับความปลอดภัยโคตรดีนะต้องบอกงี้นะครับรถสามัญประจำบ้านนะครับราคาต่ำกว่าป้ายแดงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอนมาเดี๋ยวผมพาไปรับชมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถไมล์เก้าหมื่นหนึ่งพันคันนี้นะครับหลายๆท่านถามมาแล้วนะครับอ่ะสนใจก็ทักไลน์มาได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับทางด้านบนและด้านล่างนะครับนี่ดึงตรงนี้ให้ดูนะสปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับสวยสมบูรณ์นะครับหลายๆท่านนะครับต้องบอกเลยว่าลูกค้าผมนะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะรับราชการนะครับก็มีทั้งซื้อสดนะครับมีทั้งจัดไฟแนนซ์นะครับล่าสุดเดือนที่แล้วนะครับต้นต้นเดือนมี อดีตผู้ว่ายะลานะครับมาออกรถกับผมป้ายแดงนะครับก็สนใจก็ทักไลน์หาผมได้นะครับความไว้วางใจความสบายใจผมมีให้พี่ๆนะครับอ่ะสนใจทักไลน์มาได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวดึงให้ดูนะครับนี่สปอตเมนอาร์คต่างๆนะคันนี้สวยเดิมนะครับตัวรอยหนีบนะชุบเบาะสีอยู่ครบๆนะครับสปอตเมนอาร์คนะครับแกะให้ดูนะดูด้านข้างเพราะอะไรดูด้านข้างเพื่อที่จะว่าดูแล้วนะครับไม่มีชนข้างไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะนี่ให้ดูนะครับไฟท้ายนะไลท์ไกด์นะหล่อๆแบบนี้ ทะเบียนจำง่ายๆสนใจคันนี้ติดต่อผมศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้าง อ่ะดึงนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ ตัวชุบบอสีอยู่ครบๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับด้านข้างฝั่งนี้นะครับเดิมๆเลยสีเดิมๆข้างในนะครับ วิธีเช็คนะว่ามันทำมาหรือเปล่านะดูข้างในกับข้างนอกสีต้องเป็นสีโทนเดียวกันนะครับ อ่าแบบนี้นะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเชื่อมือนะครับผมเช็คให้ครับ พี่ๆดูรถมือสองนะครับซื้อกับคนที่ดูรถเป็นดีกว่านะครับให้คำปรึกษาได้ดีกว่าใครแน่นอนนะอย่างผมนะผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับคันไหนไม่สวยคันไหนไม่เดิมไม่มาถ่ายให้พี่ๆชมให้มันเสียเวลานะครับคัดให้แล้วนะเดี๋ยวมี Apple Auction ตรวจได้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับบอดี้ภายนอกนะครับ ห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแบบที่ผมกำลังตรวจให้พี่ๆดูแบบนี้นะครับเราตรวจประกันไปพร้อมๆกันแบบนี้นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับน็อตซอกต่างๆแบบนี้นะครับเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนะครับแผ่นเพลทของเดิมของแท้โรงงานอ่ะเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับสปอตเมนอาร์คต่างๆอยู่ครบๆนะครับรับประกันนะครับซื้อรถกับผมนะครับคัดรถมือสองคุณภาพเกรด A นะครับไว้ใจได้สบายใจได้นะครับเพชรยนต์นะเปิดมายี่สิบสามปีนะครับผมนะเป็กผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะคัดรถมือสองพาพี่รับชมแบบนี้นะครับสวยสมบูรณ์แน่นอนนะครับซื้ออัลติสซื้อกับผมเท่านั้นนะครับให้คำปรึกษากับพี่ๆได้นะครับกระจ่างแน่นอนออกรถได้ทุกอาชีพ แอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง หรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับเดี๋ยวให้คำปรึกษาให้นะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับดูโครงสร้างไปแล้วนะครับดูกระจกดูอะไรไปหมดแล้วนะครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับอันนี้สตาร์ทอยู่นะครับเสียงเครื่องยนต์ไม่ดังไปไม่เบาไปนะครับสตาร์ทอยู่แบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูที่น็อตก่อนนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับทางด้านบนและด้านล่างนะครับซอกแก้มนะน็อตแก้มนะครับเดิมๆเลยคันนี้สวยเดิมนะครับ นี่สปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับนี่นะครับปั๊ม สาม แอล สาม อาร์ นะครับนี่ตรงไฟไม่มีรอยแกะเลยครับไฟหน้าแท้เดิมไทโคอิโตะคานข้างหม้อน้ำนะครับสปอตเมนอาร์คต่างๆนะนี่หัวน็อตไม่เคยไม่เคยมีรอยแกะเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูคานกันนี่คานนะครับนี่คานหน้านะครับโค้ดโคตรชัดนะครับไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับนี่แผ่นพลาสติกมีคุมมีรองครบๆเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์เป็กเพชรยนต์นะคัดรถให้พี่ๆและคันนี้สวยโคตรนะครับซื้อได้นะสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังข้อต่อต่างๆนะสภาพเดิมสภาพดีนี่ไม่มีรอยแกะเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะซื้ออัลติสมือสองทั้งทีนะครับซื้อเป็กเพชรยนต์นะครับดูแลให้บริการพี่ๆให้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทักไลน์มาได้เลยนะครับตรงด้านหน้านะครับฝากระโปรงหน้านะครับนี่ครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆสปอตเมนอาร์อยู่ครบๆแบบนี้สวยเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆนะคันนี้ซื้อได้นะครับสนใจอัลติสมือสองสักคันนะคันนี้รับประกันว่าแป๊บเดียวติดจองนะ ใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อหาผม Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ได้ปี สองพันสิบแปด นะครับรถหน่วยงานปลดระวางปลอดศูนย์ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับตัวรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านหรือที่ทำงานทั่วประเทศนะครับสนใจก็ทักไลน์เข้ามา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะไมล์น้อยนะครับเฉลี่ยใช้งานต่อวันเพียงแค่สี่สิบกิโลนะครับก็ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับวันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยียนสาขาสองนะครับก็เจอไมล์น้อยก็ถ่ายวีรับชมนะครับสนใจจองได้คันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เดี๋ยวยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยไมล์น้อยๆแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ